ครับมาป้าจะถือให้มา หยิบตะกร้าขึ้นมาเลย แล้วบอกป้าว่าเลขในตะกร้าคือเลขอะไรคะ
อันนี้เลขเก้า
ไหนเลข9อยู่ไหนชี้ดูหน่อย ถูกต้องเอาวางไว้วางไว้ ไหนเลข9ดูชี้โชว์พี่ๆที่เลข9จริงไหม นี่คือเลข9จริงไหมลูกนี่เลข9นะหัวกลมๆอยู่ด้านบนอ่ะต่อไป หยิบมาเลยค่ะลูก มา หยิบตะกร้าเลขต่อไปดูซิว่าเราจะได้เลขอะไรขึ้นมา เราใส่ในถาดนี้ไว้
เลขเจ็ด
ไหนขอดูหน่อย โอ้ very good ถูกต้องมาต่อไป มา เก่งมากเก่งมากมา หยิบมาเลขต่อไปค่ะ หยิบมาเลย หยิบสุ่มเข้ามาหนึ่งเลข ดูนะเราจะได้เลขอะไรขึ้นมานะครับ เพื่อนๆคอยดูเลข
เลขสาม
very good ถูกต้องใส่ไปกองไว้โอเค มา
เลขหนึ่ง
เลขไหนนะเลขหนึ่งเก่งมากค่ะหยิบเข้ามาอีกเร็ว
เลขเก้า
ไหนดูสิถูกไหม อันนี้เลขอะไรคะ
เก้า
9 ก็ 9โอเค ต่อไป
เลขหกอันหนึ่ง
นี่เลขอะไรคะ
หนึ่ง
โอเคใส่กล่องไว้
เจ็ด
เลขอะไรนะ
แปด เก้า 10
<laughs> เอาดีๆค่ะแอมมั่นใจเลขอะไรคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะหยิบเลขต่อไปได้เลย หยิบแล้วตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะ
เลขห้า
ไหนขอดูหน่อยใช่ไหม โอเคค่ะโอเคครับ มาหยิบให้ดูหน่อยเอาให้มั่นใจนะหยิบมาเก่งมากเอาวางใส่กล่องไว้
เลขสอง
เก่งมากครับ
ไม่ มันต้องตัดก่อน
เหรอ
มันอยู่ตรงนี
ไม่เป็น้ไรครับค่อยตัดก็ได้
ไม่ ตัด เลขสอง
เก่งมาก
เลขสี่
เก่งมาก จะมั่นใจนะเอาใส่ตะกร้าไว้ก็ได้
เลข10
เลข10โอเคครับ โอเคอ่ะ หยิบใส่ตะกร้าเลย
เลขหนึ่ง
โอเค
เลขสี่ เลขสอง
โอเค
เลขสาม
เก่งมาก
เลขสอง
เก่งมาก
เลขสี่
เก่งมาก
เลข เจ็ด
เก่งมาก
เลขอะไร
ไหนไปดูสิ หัวอยู่ข้างบนข้างล่างลูก
ข้างบน
ข้างบนเลขอะไรคะ
เลข9
เก่งมากครับ
เลข8
เก่งมากครับ
เลข3
เก่งมากครับ
เลขอะไร
ไหนลูกหัวอยู่ข้างไหนลูก
ข้างล่าง
ข้างล่างเลขอะไรคะ
เลข6
เก่งมากครับผม
เลข6
เก่งมากครับหัวอยู่ด้านล่างเป็นเลข6ครับ
เลข7
โอเคครับเก่งมากครับ
เลขอะไร
ไหนมาดูสิ มีวงกลม2วงเลขอะไรคะ
เลข
เลขอะไรลูก <laughs> เลขอะไรคะ เลข 2วงกลม2วงก็เลข8ค่ะลูก
2 เลข8
โอเคค่ะ ต่อไป
เลข4
โอเคเก่งมาก
เลข8
แล้วหยิบโชว์กล้องด้วยค่ะ กล้องไม่เห็นเลย เลขอะไรคะ
เลข
วงกลมอยู่ด้านไหน
ล่างล่าง
วงกลมอยู่ด้านบนคือเลข วงกลมอยู่ด้านบนคือเลขอะไร
9
เก่งมากครับถูกต้องวงกลมด้านบนเลข9ลูก ถูกต้องครับ ไหนดูสิ
เลข 9
ไห นขอดูหน่อย วงกลมอยู่ด้านไหนลูก
ด้านหน้า
วงกลมด้านล่างคือเลข
เลข9
วงกลมด้านล่างคือเลข6ค่ะโอเคค่ะ เก่งมาก มาคีบ
เล
ต่อไป
ข7
โอเคเลข7ครับ
เลข10
เก่งมากครับ
หมดแล้ว
เย้